สิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระอาทิตย์เกิดในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
เรายินดีสดุดีร้องสรรเสริญด้วยพระคอยสรรเสริญแก่เราในเมืองสวรรค์ โอท่านโปรดช่วยที่ความรักษาเรา ด้วยว่าเรากำลังเดินทางในทาง เรายินดีสดุดีร้องสรรเสริญด้วยพระคอยสรรเสริญแก่เราในเมืองสวรรค์ โอท่านโปรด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 ต่อพระเจ้า ช่วยบรรเทาเราที่ยากลำบาก เรายินดีสดุดีร้องสรรเสริญด้วยพระคอยสรรเสริญแก่เราในเมืองสวรรค์ โอพระเจ้าโปรดเมตตาลูกด้วยเถิดอาศัยคำวิงวอนของท่านความดี เรายินดีสดุดีร้องสรรเสริญด้วยพระคอยสรรเสริญแก่เราในเมืองสวรรค์ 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 เรายินดีสดุดีร้องสรรเสริญด้วยพระคอยสรรเสริญแก่เราในเมืองสวรรค์
โปรดภาวนาแด่ท่านนักบุญเปาโลข้าแต่ท่านนักบุญเปาโล อัครสาวก
อัครสาวกผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านได้สอนชาวโลกด้วยคำสั่งสอนแห่งความรักและความเมตตาของท่านโปรดฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ปรารถนาเลียนแบบชีวิตของท่านข้าพเจ้าทั้งหลายมีความหวังในคำภาวนาที่ท่านจะทูลเสนอแด่พระอาจารย์เจ้าและพระนางมารีพระราชินีแห่งคณะอัครสาวกโปรดเถิดท่านผู้เป็นนักปราชญ์สอนชนต่างศาสนา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญชีวิตด้วยความเชื่อและโปรดให้ความรักดำรงอยู่ในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอ ท่านผู้เป็นภาชนะที่พระเจ้าทรงเลือกสรรโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซื่อสัตย์ต่อพระหัตถการของพระเจ้าเพื่อพระหัตถการของพระเจ้าจะบังเกิดผลในตัวข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้จักรักและเลียนแบบท่านมากขึ้นเพื่อจะได้เป็นสมาชิกที่มีชีวิตชีวาของพระศาสนาจักรซึ่งเป็นพระกายทิพย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าโปรดให้ทุกคนรู้จักและสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิตข้าแต่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงทราบแล้วว่าข้าพเจ้าทั้งหลายไม่วางใจในพลังของตนเองเลยเดชะพระเมตตาของพระองค์โปรดทรงคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายบาปร้ายทั้งมวลทั้งนี้อาศัยคำเสนอวิงวอนของท่านนักบุญเปาโล องค์อุปถัมภ์ของข้าพเจ้าทั้งหลายอาเมน
ข้าแต่ท่านนักบุญเปาโล
ช่วยวิงวอนเถิด
ที่บูชากอบกู้และโอกาสครองสมโภชท่านนักบุญเปาโลพระสาวกผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เปลี่ยนชีวิตจากชาวประมง มุ่งหน้าเดินตรงตามพระคริสตเจ้า ดังเปโตรคือศิลามั่นคงของเรา ที่องค์พระเป็นเจ้าสร้างรากฐานพระศาสนาจักร เสียว่าแรงคงถึงใจ สำนึกความผิดยิ่งใหญ่ ที่ได้ปฏิเสธพระองค์ จึงพลีกายใจ รับใช้ด้วยความอดทน นำพระคริสตชนคืนสู่ราชาสวรรค์ วันนี้บรรดาเทวาในสรวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเปรมปรีดิ์ ท่านนักบุญเปโตรผู้น้ำใจดี ได้โปรดบ่งชี้แนวทางให้เราก้าวไป ผู้ห่วงใยชาวคริสตชน ท่านเป็นผู้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ ท่านเปาโลผู้พระเจ้าแล้วได้กลับใจ เลิกเดินตามทางใหม่แทนพระนามพระคริสตเจ้า ท่านเดินทางไปหาถิ่นแคว้นทุกแนวบางรักแค้นและทุกทางกันสู้อดทน รวบรวมพี่น้องกันเป็นผู้คริสตชน เมื่อมีความสับสนท่านสอนด้วยพระจดหมาย วันนี้บรรดาเทวาในสรวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเปรมปรีดิ์ นักบุญเปโตรเปาโลธรรมทูตที่ดี ได้ยอมพลีชีวิตเพื่อพระคริสตเจ้า วันนี้บรรดาเทวาในสรวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเปรมปรีดิ์ นักบุญเปโตรเปาโลธรรมทูตที่ดี ผู้ได้ยอมพลีชีวิตเพื่อพระคริสตเจ้า